โอ้ดูหน่อยโอ้ยนางดูหน่อยขอโทษขอโทษ
ดูหน่อยดูหน่อยตาไปไหน
ตื่นตึงตึงแล้วก็ตื่นตึงตึงแล้วก็ตื่นตึงตึงแล้วก็ตื่นตึงตึง
ตาไปไหน
<laughs> พี่น้องมื้อนี้ลูกคอยเป็นหยังโอ้ยโอ้ยฮึดเอ้ยเอ้ยเอาแตะเศร้าๆพุ่นโอ้ยมันก็ดึกแม่นแม่นมึงเนี่ย
เอาแต่เศร้าเลย เด้งดึง เด้งดึง อย่าเดือด
เอออย่าดึกอย่าดึกเออเห็นไหมเพชรอย่าดึกพี่เออเออ
ตายตาเบิ่งแล้ว นั่นเห็นไปเห็นน้องเพชรไปวะนี่
เห็นไหมเขาสลับกันเฮ็ดได้พี่น้อง เจ้าว่าต้องไปคิดอีหยังมากมาย ข่อยเห็นคอมเมนต์หนึ่งข่อยเว้ามุกเจ้าฟังพี่น้องข่อยศูนย์เลยมื้อเช้านี่ เข้ามาในเมสเซนเจอร์ข่อย ชื่อว่าเพ้นติย้ายนั่น ข่อยเอิ้นออกชื่อซะเถอะ จังไดล่ะว่า เอิ้นอัน ว่าข่อยบอกข่อยนี่จัดการหลานเลยตีให้ตายเลยว่าซั่น ตีอัน
เด็กหน่อย
เด้อตีอีพอยว่าซั่นว่า ฮักฮักฮักน้องเพชรบ่ฮักอีพอยพะนะ เป็นลูกอันอีหยังมักกัดอีหยังบุเกิดมาโอ้ยข่อยอ่านคอมเมนต์ข่อยก็สมาลืมแท้ เสียข่อยเลยก็เลยตอบคอมเมนต์ไปว่าเจ้าเสียข่อยขาจังไดหลานข่อยแหม
ฮักทุกคนนะ
เออข่อยเลยว่าเจ้าเอาสมองส่วนใดมาคิดข่อยจังซี่ข่อยไล่ข่อยตอบมื้อเช้านี่ข่อยตอบเพิ่นน่ะ มื้อนี้วันศีลลูกข่อย บาดนี่ ไม้เอาตาเก็บตาเก็บตาเก็บเลย บาดนี้ อัน ยังต่อข่อยอีกอยู่ยังว่าจักว่าไปเอาลูกผู้ใดมาเลี้ยงพะนะบ่แม่นเลียดเจ้าของพะนะป๊าด ไม่ใช่อันนี้แล้วมันเอาอีหยังเฮ็ดจิตใจเราแม่ตาหมาข่อยก็เลี้ยงเด้อข่อยวางสิ
ตามาลูกพื้นตัว
เอ้ย
ตามาใส่บ่ได้ทำ
ข่อยศูนย์แม่พี่น้องข่อยบ่เคยศูนย์ข่อยอ่านคอมเมนต์ธรรมดาอยู่เด้ผู้อื่นมาก็เออก็ธรรมดาเออเฮาก็โอเคเพิ่นก็คือสิเพิ่นก็สิอันฮักเฮาอยู่เพิ่นก็สิบอกเฮาบ่ล่ะบางอย่างม่วนว่าข่อยบอกบ่เอาเด้ข่อยบ่อื้อบ่จ้าซื่อเด้ข่อยก็เอาอยู่ข่อยก็ฮักหลานอยู่เนาะบ่เวลาบ่ฮักมันบ่มุเจ้าว่า
อาจจะมาเสียสละเวลาพุ่นเนาะ
ป้าดเดี๋ยวข่อยสิอ่านคอมเมนต์ให้ฟังเขียนมา เดี๋ยวเด้อข่อยสิอ่านชื่อให้ใช่ล่ะโทรศัพท์เครื่องนึงข่อยอยู่ไส
ใส่ครับ
หุ่นอยู่หุ่น เอาไม้ข่อยเนี่ย เขียนเขามาหา อหย่างเนาะ ว่า อีเพชรอีพลอยเอิ้นอีพลอยอีพลอยนี่มันมีตะกัดน้องเพชร บ่ได้ฮัก อีพลอย ว่า กระสร้างเจ้าเหรอเนาะ
โอ้ยมันฟังโอ้ยเพิ่นฟังลูก มันได้ไปได้
นี่มึงได้พี่น้อง เขียนมาวางสิล่ะ
อ่ะพี่เอ้ยตาพาหลานนะพี่
มันกันมันกัดกันทำไม บ่ตีให้มันจำอีเด็กนะล้อล้อล้อ ทำให้มันตาย ว่าซั่นว่า บัดนี้มันถึงจะจำอีจังไรพะนะ พี่น้อง ว่าให้ข่อยแม่ ว่าให้หลานข่อยแม่ บัดนี้อีพลอยมันชอบกัดน้องเพชร มันสัตว์บ่พะนะว่า ข่อยเอาเลี้ยงได้หุ่นนี้นี่ยายนี่ ไม่ชอบอีพลอย มันชอบกัดน้องเพชร น้องเพชรไม่ชอบอีพลอยพะนะ มานี่ก็เฮ็ดท่าฮากมาให้ข่อยพร้อม เฮ็ดท่า เออ ท่าฮากมาบัดนี้ เฮ็ดอัน อุ้ย ยังใส่พร้อมได้แม่ มีหลายท่า บัดนี้ข่อยก็เลยพิมพ์ไปว่า เจ้าแม่นไผนี่ยาย คือหยาบคายกับหลานข่อย ข่อยเลยวาจั่งซี้ บัดนี้หลานข่อยสองคนเด้อ สิมาตีตายจังใด ข่อยวาจั่งซี้ มีสมองบ่เจ้า ข่อยก็เลยไลน์ไปวาจั่งซี้ บัดนี้ยังอันเขียนมาอีกไหม
ยาย ทวด ทวด
อีพลอยมันชอบกัดน้องเพชรพะนะ ไม่ชอบอีพลอย ยังเขียนอีกอยู่บัดนี้ ไม่ใช่หลานตัวเอง เอาเด็กที่ไหนมา ไม่ใช่สายเลือดตัวเอง บัดนี้มาเฮ็ดท่าแหว่ใส่ข่อยอีกสิแม่ เนี่ย พี่น้อง เบิ่ง เดี๋ยวข่อยจะเบิ่ง
พรนำเลย
พ่อใหญ่บอยบ่ทันได้นั่น อวยอีกรอบว่าซั่นว่า นี่ นี่พี่น้อง นี่ เฟซผู้นี่ เดี๋ยวข่อยจะให้เบิ่ง ชื่อ
กินแม่
ว่าข่อยว่าบ่แม่นเด้ หมู่เจ้าอ่านเบิ่งเด้อนั่น ข่อยอ่านให้หมู่เจ้าฟังมาหั่น นี่ภาษานี่ PANE นี่ ข่อยเลยว่าบัดนี้เฮ็ดท่าฮากใส่พร้อมพุ้นเบิ่งนะ เบิ่งเด้อ พุ้น ข่อยเลยว่า อ้าว ข่อยสูนว่าซั่น นี่โปรไฟล์เพิ่น นี่โปรไฟล์เพิ่น พี่น้องเบิ่งให้ข่อยแหน่ ข่อยเบิ่งบ่เป็น
จัดการ
ข่อยเลยว่า เอา หลานข่อยแม่เนาะ เขาเป็นปุริสายคักๆ แล้วแหม มันบ่แม่นสายเลือด เขาก็ไปเกิดอยู่หม่องอื่น เขาก็ซ้ำหลานข่อย